So, guten Morgen. Herzlich willkommen zum Deutschlernen mit อาจารย์กำธร TDKS นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ วันนี้ครูมาออกนอกสถานที่นะครับ ก็ก่อนไปทำงานมีเวลาเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็อยากจะไลฟ์พูดคุยนะครับ ให้ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กับพวกเราในเรื่องของ การเรียนภาษา Deutsch นี่แหละ Deutsch lernen เป็นเรื่องของการผัน adjective หรือภาษาเยอรมันเรียกว่า Adjektivdeklination Adjective ก็คือคำคุณศัพท์นะครับ แล้วก็ Deklination ก็คือการผันนั่นเอง นั่นหมายความว่าคำคุณศัพท์หรือว่าคำ adjective เกิดมาเป็นคำ adjective อย่างเช่น อะไรดี อย่างเช่นคำว่าอะไรดีที่เป็น adjective คำคุณศัพท์คำว่าสวยคำว่า schön คำว่าดีคำว่า gut อย่างเงี้ยคำเหล่านี้เกิดมาเป็นคำคุณศัพท์ เกิดมาเป็นตัวเล็ก เขียนด้วยตัวเล็กนะครับ Wir schreiben alle Adjektive in klein นะครับ ถ้ามันไม่ได้ขึ้นต้นประโยคเราจะเขียนตัวเล็กนะครับคำเหล่านี้เวลาจะใช้งานเนี่ย มันถูกใช้งานในการอธิบาย คำอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน คราวนี้ครูก็ลอง search ดูเล่นๆ im Internet นะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจเลยทีเดียว ก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาไลฟ์พูดคุยให้ฟังนะครับ เรื่องของ adjective Deklination นะครับ Das ist nicht schwer, wie man denkt นะครับ aber ein bisschen kompliziert. Aber wie ich schon oft gesagt habe, deutsche Sprache ist schwer oder etwas schwieriger als Thailändisch, Englisch oder andere Sprachen. Aber man kann doch immer lernen นะครับ ถึงแม้จะยากกว่าภาษาอื่นๆ แต่ก็ยังสามารถเรียนได้นะครับ เข้าสู่เทมาวันนี้เลยนะครับ ภาคที่ 1 ของการพูดถึงเรื่องของ adjective Deklination Die Adjektivdeklination เราก็มาดูก่อนว่า im Internet มีคลังความรู้มีข้อมูลอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับ เพื่อที่ว่า ภาคที่ 1 ก็ไม่เอาอะไรมากมายนะครับ ดูแค่ว่า ชาวเยอรมันนะครับเขาตั้งคำถามเกี่ยวกับ adjective Deklination เอาไว้อย่างไร แล้วมี คำตอบที่อธิบายเอาไว้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ครูจะมาอ่านให้ฟังแบบไลฟ์สดๆเลยนะครับ แล้วก็จะแปลให้ฟังด้วย นอกเหนือจากนั้นจะมีคำศัพท์อะไรบ้างที่จำเป็นต้องทราบจำเป็นต้องรู้ ถ้าเราจะต้องไปเรียนภาษา Deutsch im Kurs อยู่ในชั้นเรียน ในประเทศเยอรมัน เพราะแน่นอนว่า Der Deutschlehrer oder die Deutschlehrerin spricht kein Thailändisch นะครับ เพราะว่าครูของเรา ที่สอนภาษาเยอรมันเนี่ยเขาไม่พูดภาษาไทย เพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับ Beschreibungen ก็คือคำที่เอาไว้อธิบายนะ Definitionen คำจำกัดความเหล่านี้ในเชิงไวยากรณ์หรือว่า in der Grammatik นะครับ ว่าเขาใช้คำว่าอะไรบ้างนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปกันเลยที่คำถามแรก Also คำถามแรกเขาอธิบายเอาไว้ เป็น definition im Internet ถ้าใครพิมพ์คำว่า Adjektivdeklination ก็จะเจอทันทีเลยเหมือนกับที่ครูเจอและครูกำลังจะอ่านให้ฟัง right now นะ jetzt ก็คือ Adjektivdeklination เขาบอกว่า Was ist Adjektivdeklination คำคุณศัพท์การผันคำคุณศัพท์เนี่ยมันคืออะไรเขาบอกว่า Adjektivdeklination bedeutet มีความหมายว่า dass du die Endungen der Adjektive dem entsprechenden Fall dem entsprechenden Fall im Klammer ในวงเล็บ Nominativ ประธาน Akkusativ กรรมตรง Dativ กรรมรอง แล้วก็ Genitiv คำที่แสดงความเป็นเจ้าของ ก็จะตรงกันเลยกับที่ครูพูดบ่อยมากในหลาย ๆ คลิปนะครับ คลิปที่ 13 ก็พูด 14 ก็พูดนะครับ บอกว่าเวลาเราเรียนรู้คำนามนะครับ ก็คือคำว่า Nomen เราจะต้องเรียนรู้ Funktionen นะครับ alle vier Funktionen des Nomens oder eines Nomens ก็คือหน้าที่ของคำนามมีอะไรบ้าง ก็มี Nominativ Akkusativ Dativ Genitiv อย่างเช่น der den dem des die die der der das das dem des เหล่านี้นั่นน่ะคือ vier Funktionen หน้าที่ทั้ง 4 ของคำนาม เขาบอกว่า dass du die Endungen der Adjektive dem entsprechenden Fall und dem Genus im Klammer maskulin เพศชาย feminin เพศหญิง neutral เพศกลาง und Plural und Plural มี Plural ด้วยนะครับ มีทั้งหมด vier Genus นะครับ Genus ก็คือเพศนั่นเอง คำนามในภาษา Deutsch ในภาษาเยอรมันมีเพศ ถ้าเป็นเอกพจน์ singular มี 3 เพศ der die das นะครับ der ก็คือ maskulin die ก็คือ feminin das ก็คือ neutral อย่างเช่น บางคนอาจจะเพิ่งเรียนอาจจะงงนะ อย่างเช่นขนมปังอ่ะ ขนมปังเนี่ยในภาษา Deutsch ครับเรียกว่า Brot ถ้าเป็นก้อนเล็กๆเรียกว่า Brötchen ทั้ง Brot กับ Brötchen มีเพศเป็นเพศ das อันนี้คือ Genus ของมันนะครับ เป็นคำนามจับต้องได้นะครับ เป็นเพศ das เวลาเราจะอธิบาย adjective ว่าขนมปังเป็นยังไงคำ adjective ที่จะมาอธิบายเนี่ยก็จะต้องผันหรือว่า dekliniert werden จะต้องถูกได้รับการผันตามอะไรบ้างนะครับ 1 ตามหน้าที่ของคำนามนั้นๆ ซึ่งมี 4 อย่างนะครับ ประธานกรรมตรงกรรมรองคำที่แสดงความเป็นเจ้าของอย่างใดอย่างหนึ่ง 2 ตามเพศของคำนามนั้นๆ เอกพจน์มี 3 เพศ der die das นะครับ หรือว่า maskulin feminin neutral และก็พหูพจน์เป็น plural มีอีกหนึ่งเพศก็คือเพศ die นั่นเองนะครับ der die das แล้วก็ die นะครับ und dem vor dem Adjektiv stehenden Artikel anpassen muss นะครับ ต้องผัน adjective ให้สอดคล้องกับคำที่เราเรียกว่า article article นะครับ article ก็คือคำนำหน้าคำนามก็คือ der die das พวกนี้แหละ หรือว่า ein eine ein einem eines und so weiter und so fort คำเหล่านี้เรียกว่าคำที่อยู่ด้านหน้าคำนาม โอเคไหม อย่างเช่น Kaffee คำว่า Kaffee K A F F E E Kaffee อันนี้เป็นคำนามแปลว่ากาแฟ มันมีเพศเกิดมา มันเกิดมาเป็นเพศชาย der Kaffee der Kaffee นะครับ เวลาผัน เราจะต้องทำหน้าที่ 1 ถ้าเราบอกว่านี่คือกาแฟ das ist Kaffee เราก็จะพูด das ist der Kaffee แต่ถ้าเราอยากจะผันเพิ่มเติมว่ามันเป็นกาแฟที่อะไรดี ที่ร้อนนะครับ เป็นกาแฟร้อนคำว่าร้อนคือ heiß ก็จะพูดว่า das ist der heiß จบแค่นั้นไม่ได้ ต้อง Deklination ต้องถูก dekliniert werden das ist der heiße Kaffee นะจาก heiß เป็น heißer นะครับคำว่า heiß H A I doppel S heiß นะครับแปลว่าร้อน แปลว่า hot นะครับ คล้ายๆกับภาษาอังกฤษเราต้องพูดว่า hotter coffee นั่นเอง แต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องผันไหม แต่ภาษาเยอรมันต้องผันตาม 1 กาแฟเนี่ยมันเป็นเพศชาย และหน้าที่ในประโยคที่ครูพูดเมื่อสักครู่ว่านี่คือกาแฟร้อนนะครับ ก็จะมันก็คือเป็นประธานนะครับ Das ist der heiße Kaffee แต่ถ้าคุณดื่มเมื่อไหร่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลง เช่นจาก der Kaffee กรรมตรงมันคือ den Kaffee ตามที่เราท่องกัน der den dem des นะครับคำว่า heiß ก็จะต้องถูกเปลี่ยนเป็น อย่างเช่นคุณจะพูดว่า ich trinke den heißen Kaffee ich trinke den heißen Kaffee เห็นไหมเป็น heißen เพราะว่ากาแฟในประโยคหลังเนี่ยพอมันถูกดื่มมันเป็นกรรมตรงละ มันจะเป็น den heißen Kaffee trinke ich นะครับ แต่ถ้าบอกว่านี่คือคำว่านี่คือกาแฟถือว่าเป็นประธานนะครับ Das ist der heiße Kaffee อันเนี้ยเขาบอกว่าเราจะต้องผันให้ถูกต้องสรุปนะครับ 1 ตามหน้าที่ของคำนาม ประธานกรรมตรงกรรมรองเจ้าของ 2 ตามเพศของคำนาม นั่นหมายความว่าถ้าครูบรรยายคำอื่นที่มันไม่ใช่คาเฟ่ที่ไม่ใช่กาแฟ ก็จะต้องไปดูอีก อย่างเช่นเป็นคำอื่น อย่างเช่นเป็น das Brötchen das Brötchen ก็ต้องดู das das dem des adjective ก็ต้องผันตาม genus ก็คือตามเพศ แล้วก็ตาม Fall ก็คือตาม Funktion ตามหน้าที่ของคำนามนั้นๆนะครับ นั่นคือข้อที่หนึ่งน่าสนใจไหมล่ะ เราไปดูต่อ เขาบอกว่า Wie werden Adjektive dekliniert Deutsch นะครับ ในภาษาเยอรมันเนี่ย Wie werden Adjektive dekliniert คำว่า das Adjektiv แปลว่าคำคุณศัพท์หนึ่งตัวนะ แต่ถ้าคำคุณศัพท์เป็นรูปพหูพจน์นะครับคำว่าคำคุณศัพท์มันก็เป็นคำนามนะครับ เกิดมาเป็นเพศ das นะครับ das Adjektiv พหูพจน์ก็คือ Adjektive คำนามทุกตัวในภาษา Deutsch พอเป็นพหูพจน์จาก der die das เปลี่ยนเป็น die หมดนะครับ die Adjektive นะครับเขาบอกว่าถูกผันยังไง ถูก dekliniert ยังไง มีคนบรรยาย มีคนตอบคำถามเอาไว้นะครับ เขาบอกว่า wird das Adjektiv immer dekliniert immer คือ always นะ toujours sempre แปลว่า 100%หรือภาษาไทยคือตลอดเวลาหรือว่าเสมอๆทุกกรณีหรือไม่นะครับ จะถูกผันทุกกรณีหรือไม่นะครับ คำตอบเขาบอกว่า wenn das Adjektiv vor einem Substantiv steht ถ้ามันยืนอยู่หน้า Substantiv คำนี้คำว่า Substantiv ก็แปลว่าคำนามเหมือนกันนะครับเวลาเราเรียนในภาษาเรียนในห้องเรียนเวลาครูพูดว่า Substantiv เราต้องรู้ว่ามันคือคำนาม Dann braucht es eine Endung. Endung แปลว่า จุดจบหรือว่าท้ายคำนั่นคือการผันนั่นเอง อย่างเช่น heiß เป็น heißer เห็นไหมมันมี Endung เกิดขึ้น heiß เป็น heißen den heißen Kaffee นะครับ heiß เป็น heißen เนี่ยต้องเพิ่ม Endung เข้าไป เข้าใจนะครับ Also wird dekliniert การทำแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการผันก็คือ also wird dekliniert dekliniert วันนี้ได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมคือคำว่า deklinieren เป็น verb แปลว่าผันนะครับ verb Deklination การผันคำกริยา Adjektivdeklination การผันคำคุณศัพท์นะครับเห็นไหมภาษาเยอรมันนอกจากผันกริยาแล้วต้องผันคำคุณศัพท์ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า Die junge Frau lernt Deutsch. Die junge Frau แปลว่าผู้หญิง สาวคนหนึ่ง jung แปลว่า young ในภาษาอังกฤษนะครับ J U N G jung แปลว่า young นะครับ หญิงสาวคนหนึ่ง lernt Deutsch lernt Deutsch เขาบอกว่า das Adjektiv คำว่า jung steht vor dem Substantiv นะครับคำว่า jung อยู่หน้าคำว่า Frau ซึ่งคำว่า Frau เนี่ยเป็นคำนาม หรือเราเรียกว่า Substantiv นะครับ เขาบอกว่า das Adjektiv wird dekliniert คำคุณศัพท์ที่มาบรรยายผู้หญิงคนนี้คือ jung ถูกไหม J U N G ก็จะต้องถูกผันด้วย und bekommt eine Endung e นะครับ Endung ของคำว่า junge Frau ในประโยค die junge Frau lernt Deutsch นั่นคือ Endung e นั่นเองอันนี้เรียกว่าการผัน adjective แต่จะผันยังไงมันจะมีตารางอยู่ 3 ตาราง แต่วันนี้เป็น adjective Deklination ภาคที่ 1 นะครับ ไลฟ์สดๆกันตรงนี้เลยนะครับ จากตึก Empire Tower นะครับ สาทรและจะมีต่อภาค 2 ภาค 3 นะครับ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ไปทีละนิดนะ step by step นะครับ ein Schritt für Schritt นะครับ Schritt für Schritt หรือว่า Schrittweise ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับสรุปเมื่อกี้นะ ถ้าใครฟังไม่ทัน adjective เกิดมาเป็นคำที่เขียนด้วยตัวเล็กๆ เอาไว้ beschreibt คำนาม เอาไว้ beschreibt คำนาม ซึ่งคำนามในภาษา Deutsch เนี่ยมี 3 เพศ der die das ถ้ามันเป็นเอกพจน์ ถ้ามันมีอันเดียว เช่น กาแฟ แก้วเดียว der Kaffee ขนมปังก้อนเดียว das Brötchen เพศหญิงอย่างเช่นอะไรดีครูมีช้อนส้อมพอดีเลยหันไปปุ๊บเจอคำนามเพศหญิง die Gabel Gabel แปลว่าช้อนส้อม G A B E L Gabel นะครับ เกิดมาเป็นคำนามเพศหญิง die Gabel เนี่ยเป็นตัวอย่างว่า der die das singular มี 3 เพศนะครับไหนๆก็มองไม่เห็นแล้ว das Messer มีดในภาษา Deutsch เป็นเพศกลาง das Messer เราเรียนรู้กันแล้วนะครับว่าภาษา Deutsch ภาษาเยอรมันคำนามมี 3 เพศ พอเป็นพหูพจน์ปุ๊บ มันก็จะถูกเรียกว่า die หมดเลย die Kaffee die Brötchen die Gabeln die Messer นะครับ der die das สามเพศ และก็หน้าที่ของมัน ประธานกรรมตรงกรรมรองเจ้าของคำ adjective เวลามา steht vor dem Substantiv oder steht vor dem Nomen จะต้องถูก dekliniert werden จะต้องถูกผันนั่นเอง ตาม 1 หน้าที่ของคำนามที่อยู่ด้านหลัง 2 ตามเพศของคำนามที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ Gut step ต่อไปดูซิว่ามีอะไรอีกที่น่าสนใจ เขาบอกว่า wie dekliniert man zwei Adjektive ถ้ามีคำคุณศัพท์ 2 ตัวขึ้นไป เราจะผันยังไง ซึ่งครูจะพูดบ่อยๆว่าคือการผันต่อเนื่อง ถูกไหม การผันต่อเนื่องเรามาดูนะ ว่าเขาจะอธิบายว่าไง เขาบอกว่า allgemeine Regel กฎทั่วไปเลยนะ für den modernen Sprachgebrauch การใช้ภาษาสมัยใหม่นะครับ modern คือทันสมัยนะ gibt es แปลว่ามี eine allgemeine Regel มีกฎทั่วไปที่ใช้กันอยู่เนี่ยหนึ่งอย่าง für die Flexion von mehreren Adjektiven สำหรับการใช้ adjective บรรยายคำนามมากกว่าหนึ่งคำ อย่างเช่น ผู้หญิงคนนั้นสวย ผู้หญิงคนนั้นสาว ผู้หญิงคนนั้นรวย ผู้หญิงคนนั้นเก่งอย่างเงี้ยตั้งสี่คำนะคำเหล่านี้ทั้งสี่คำสวยรวยสาวเก่งนะครับ สวย schön รวย reich สาว jung เก่งก็คือ อะไรดีเก่ง gut gut แปลว่าดีเนาะเก่งเก่งแบบไหนอ่ะเก่ง นึกไม่ออก เอาเป็นว่าสมมุติว่า เก่งภาษา Deutsch คืออะไรเก่ง ใครรู้ช่วยพิมพ์มาด้วยนะสี่คำนี้เป็น adjective นะครับ เราจะต้องผันต่อเนื่องแบบไหน เขาก็บอกว่ามันมีกฎทั่วไปนะครับ allgemeine Regel ว่ากันว่า die einem Nomen vorangehen สี่คำนี้อยู่หน้าคำนาม สมมุติเราจะบรรยายว่า Frau เมื่อสักครู่นะ ผู้หญิงคนนั้นถูกบรรยายนะครับ เขาบอกว่า diese Regel besagt กฎอันนี้มันบอกเอาไว้ว่า dass die Adjektive parallel ก็คือ parallel นั่นคือก็คือขนานหรือว่าต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ใช้กฎเดิมๆ ใช้วิธีการเดิมๆผันต่อเนื่องกันไป เพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าของคำคำเดียว นั่นคือคำว่า Frau นะครับ gleichmäßig flektiert werden flektiert ก็คือทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องกันไปนั่นเอง อย่างเช่น die Frau ถ้าเราจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้สวยก็เป็น die schöne Frau คำว่า schön s c h ö n schön แปลว่าสวย แปลว่างามนะครับ ผู้หญิงก็จะได้รับ Endung สระเอ กลายเป็น schöne นะครับกลายเป็น die schöne Frau ถ้าเราอยากจะบรรยายเพิ่มเติมคำศัพท์คำคุณศัพท์คำเดียว adjective เดียวไม่พออยากจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้สวยแล้วก็ผู้หญิงคนนี้สาวด้วยนะยังไม่แก่ คำว่าสวยคือ schön คำว่าสาวคือ jung ถ้าเอามาต่อเนื่องกันก็ได้เป็น die schöne junge Frau die schöne junge Frau schöne ได้รับ Endung คือตัว a Buchstabe a นะฮะ คำว่า jung ก็เช่นเดียวกันได้รับ Endung a ได้รับ Endung ตัวเดียวกันเพราะอะไรเพราะคำว่า Frau ที่อยู่ด้านหลัง ทำหน้าที่เดิมแล้วก็มีเพศเดิมก็คือเพศหญิงและทำหน้าที่เป็นประธานนั่นเองโอเค สมมติถ้าครูบอกว่าครูนั่งอยู่กับผู้หญิงสวยและสาวคนหนึ่ง อันนี้ไม่มีนะ เป็น Beispiel เฉยๆครูก็จะพูดว่า Ich sitze mit einer ผู้หญิงคนหนึ่งใช้ einer แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นบอกว่า mit der นะครับ Ich sitze mit einer Frau Punkt จบแค่นี้ ฉันหรือผมนั่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งอยากจะบรรยายเพิ่มเติมนะบอกเฉยๆว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวไม่พออยากจะบอกผู้หญิงคนนี้สวยด้วยก็คือ schön แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ สาวด้วยก็คือ jung นะครับก็จะพูดว่า Ich sitze mit einer schön อะไรสักอย่างหนึ่งต้องมี Endung แล้วก็ jung อะไรสักอย่างหนึ่งก็มี Endung นะครับแล้วก็ถึงจะจบด้วยคำว่า Frau นะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นตารางเนาะในภาคอื่นจะบอกว่าลักษณะเนี้ย คำว่า Frau คำนี้อยู่ด้านหลังคำว่า mit ฉันนั่งอยู่ด้วยกับนะครับคำว่าด้วยกับภาษา Deutsch คือคำว่า mit ที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่ Ich sitze hier ที่นี่ Ich sitze hier gerade ตอนนี้ Ich sitze gerade hier mit einer Frau ฉันนั่งอยู่กับผู้หญิงคนนี้ตอนนี้ เพราะฉะนั้นคำว่า Frau มันตามหลังคำว่า mit หน้าที่ของมันเปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนกับครูบอกว่า das ist eine schöne junge Frau นั่นคือผู้หญิงที่สวยและสาวคนหนึ่งนะครับผู้หญิงสวยและสาวคนหนึ่งมันไม่ได้โดนกระทำนะครับอยู่คนเดียวโดดๆคำว่า Frau ทำหน้าที่เป็นประธานนั่นก็เป็นการผันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็น Funktion นะครับเป็น Funktion ของ Nominativ คือประธานแต่ประโยคกลับมาที่ประโยคของครูนะครับ Zurück zu meinem Satz Ich sitze hier mit einer Frau ฉันนั่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งทีนี้คุณจะเอาคำว่า schön กับคำว่า jung ใส่เข้าไปด้านหน้าของคำว่า Frau แต่ว่าคำว่า jung กับคำว่า Frau อยู่ตามหลัง mit einer คำว่า mit บวก dative หรือว่ากรรมรอง 100% ทีนี้คำว่า Frau ต้องทำหน้าที่เป็นกรรมรองแล้ว มันก็บอกว่าต้องเติม an ทุกกรณี เติม an ทุกกรณีนั่นหมายความว่าจาก schön ก็ต้องกลายเป็น schönen แล้วก็จาก jung ก็กลายเป็น jungen นะครับเพราะอะไรเพราะคำที่อยู่ด้านหน้าคำว่า schön กับคำว่า jung อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่า mit einer คำว่า einer a e n a r einer เหมือนกับ der เหมือนกับ mit der แต่ถ้า mit der Frau เป็นการเจาะจงกับผู้หญิงคนนี้นะครับ แต่ถ้าพูดว่า mit einer Frau ผู้หญิงหนึ่งคน ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้เจาะจง ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรนะครับ ไม่มีใครรู้เป็นใคร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคำว่า mit einer mit der ทั้ง der ทั้ง einer ทำหน้าที่ dative สมบูรณ์แล้ว เราจำไว้เลยนะ เมื่อไหร่ก็ตาม adjective ที่อยู่ด้านหลังคำ article คำนำหน้าคำนาม จะเจาะจงหรือไม่เจาะจงก็แล้วแต่ ถ้าคำนำหน้าคำนามนั้นๆทำหน้าที่ dative สมบูรณ์แล้ว ก็คือได้ทำหน้าที่ dative แล้ว ในที่นี้ก็คือ mit der mit einer ถือว่าทำหน้าที่ dative แล้ว adjective ที่ตามมาผัน หรือว่าได้รับ Endung คำลงท้ายที่ต้องเขียนเพิ่มเติมเข้าไปหลังคำว่า schön กับคำว่า jung ลงท้ายด้วย en เสมอ นั่นหมายความว่าจะกลายเป็น Ich sitze gerade hier mit einer schönen jungen Frau Punkt นะครับ ประโยคก็จะจบแค่ตรงนี้ โอเค หวังว่าภาคที่1นะครับ ภาคที่ 1 เราจะได้รับความเข้าใจกันเล็กน้อยนะครูสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบ adjective เกิดมาเป็นคำตัวเล็กเอาไว้ beschreibt เอาไว้อธิบายคำนามที่มาต่อท้าย หรือพูดในทางกลับกัน adjective จะพูดก่อนคำนามจะอยู่ด้านหน้าคำนามนั่นเองนะครับ เหมือนกับที่เขาบรรยายมาว่า davor ก็คือ voran steht 2 adjective ต้องได้รับการผันเรียกว่า dekliniert werden คำนามเรียกว่า Adjektivdeklination นะต้องได้รับการผันคำคุณศัพท์นะครับ ผันตามอะไร ข้อที่ 1 ตามเพศ ไม่ der die das หรือไม่ก็เป็น die พหูพจน์ 2 ตาม Funktion นะครับของคำนามที่อยู่ด้านหลัง Nominativ ประธาน Akkusativ กรรมตรง Dativ กรรมรอง แล้วก็ Genitiv คำที่แสดงความเป็นเจ้าของ บอกให้ใบ้ให้อีกนิดหนึ่งว่า ภาคต่อไปของการไลฟ์ในเรื่องของ Adjektivdeklination ภาค 2 ภาค 3 und so weiter und so fort จะกล่าวถึงตารางทั้งหมด 3 ตารางในการใช้ adjective ตารางที่ 1 ใช้สำหรับการผัน adjective นะครับหรือว่า Adjektivdeklination เมื่อด้านหน้ามี definite article มีคำนำหน้าคำนามแบบชี้เฉพาะเจาะจง อันที่หนึ่งนะสองมีคำนำหน้าคำนามแบบไม่ชี้เฉพาะเจาะจง อย่างเช่น mit einer Frau อย่างที่ครูบอกเมื่อสักครู่กับผู้หญิงคนหนึ่งครับแต่ถ้าบอก mit der Frau ก็คือกับผู้หญิงคนนั้น หรือว่าเจาะจงหนักขึ้นมาอีกก็ mit dieser Frau กับผู้หญิงคนนี้นะครับ กับ 3 1 เจาะจง 2 ไม่เจาะจง อะไรเจาะจงคำนำหน้าคำนามนะแบบเจาะจงกับไม่เจาะจง 3 เป็นการพูดแบบละ article พูดแบบไม่มี article อย่างเช่น Ich sitze hier mit Frau ไม่ได้พูดว่า mit der หรือว่า mit einer อันนี้เป็นกรณีที่3นะครับ ก็พูดได้เหมือนกันนะ เมื่อไรนิยมพูดแบบละ Artikel อย่างน้อยๆ เคยพูดไปแล้ว เวลาพาดหัวข่าวประหยัดคำตัด Artikel ทิ้ง เพราะว่าความหมายมันอยู่ที่คำนามนะครับ Also für heute, ich glaube, werde ich damit beenden mit Live-Übertragung นะครับ กับการไลฟ์สดตอนนี้ หวังว่าพวกเราจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการทำความรู้จักทำความคุ้นเคยกับการเรียนภาษา Deutsch zum Thema Adjektivdeklination ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวครูต้องกินอันนี้แล้วก็รีบขับรถไปทำงาน Auf Wiedersehen. Tschüss. Bye bye. Viel Spaß beim Deutschlernen.